ความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยถ้าเราดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยชัดเจนครับยังไม่ไปถึงจุดนั้นแน่นอนเพียงแต่กล่าวหากันว่ากองกำลังติดอาวุธเหล่านั้นล่ะผู้อยู่เบื้องหลังน่าจะต้องคืออิหร่าน ไอ้บรรยากาศของปีกอเมริกันเนี่ยพื้นที่หลักจริงๆเนี่ยที่มันทำให้เกิดการไปสมรภูมิเหล่านี้ขยายวงเนี่ยมันเกิดจากการปฏิบัติการของกลุ่มกบฏฮูตี อันนี้พอโจมตีปัญหามันเกิดขึ้นว่าก็ไปโจมตีที่จากพื้นฐานที่ทำให้เกิดความไม่พึงพอใจนั่นคือว่าอิสราเอลไปจัดการกับฮามาสโหดเหี้ยมเกินไปรับไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องช่วย สหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณเป็นเชิงแนวร่วมด้วยกันทั้งหมดเลยที่ประเทศที่มากระทบกระเทือนเดือดร้อนจากไอ้สงครามอาณาเขตเนี่ยส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะต่อสู้แบบระยะยาว ฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้การที่เราจะมองว่าเป็นสมรภูมิการยุทธเชิงภูมิภาคนี้ก็อยู่ในอะไรเรียกว่าหัวเชื้อที่พร้อมจะยกระดับ แต่การจะยกระดับที่เกิดชัดเนี่ยถ้าเกิด อิหร่านกับสหรัฐเผชิญหน้ากันตรงเมื่อไหร่อันนั้นชัดเจนแล้วเป็นสิ่งบอกเหตุว่ามันจะเป็นสัญญาณของสงครามที่ภูมิภาคนี้
อิหร่านนั้นอยู่เบื้องหลังกลุ่มที่เป็นกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็คือการสูญเสียกับกองทัพสหรัฐนะคะ ท่านภราดรมองยังไงคะ
ครับ
มีความเสี่ยงไหม มีความเป็นไปได้หรือเปล่า อเมริกาจะลุกขึ้นมา แล้วก็คือจัดการโจมตีไปที่อิหร่านโดยตรง
ความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยถ้าเราดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยชัดเจนครับยังไม่ไปถึงจุดนั้นแน่นอน เพราะเราดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วดูที่ท่านประธานาธิบดี สหรัฐได้กล่าวไว้ว่า จะตอบโต้ด้วยมาตรการ แล้วก็ด้วยตามเวลาที่เหมาะสม นะครับและสุดท้ายเนี่ยพอเกิดขึ้นปุ๊บการปฏิบัติการนั้นเนี่ยก็เห็นชัดครับว่าเป็นการปฏิบัติการต่อกองกำลัง ถืออาวุธเท่านั้น ไม่ใช่ เข้าไปเป็นรัฐต่อรัฐระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเพียงแต่กล่าวหากันว่ากองกำลังติดอาวุธเหล่านั้นล่ะไม่ว่าจะเกิดปฏิบัติการที่ซีเรียที่อิรักที่เยเมนเนี่ยกลุ่มกองกำลังเหล่านี้ผู้อยู่เบื้องหลังน่าจะต้องคืออิหร่านเพราะอาวุธยุทโธปกรณ์และอื่นๆเนี่ยมันไปสอดรับกับที่อิหร่านใช้แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้จบลงว่าไปเผชิญหน้ากับอิหร่านก็ยังคงเผชิญหน้ากับกองกำลังเหล่านี้ และอิหร่านก็ออกมาปฏิเสธชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวกับตนอีกเป็นเรื่องของกองกำลังเหล่านั้นเพราะว่ากองกำลังเหล่านั้นเนี่ยมีความรู้สึกในสมรภูมิของอิสราเอลกับฮามาสแล้วแน่นอนความรู้สึกเดิมที่ยังติดใจอยู่ว่ากองกำลังสหรัฐเนี่ย ควรจะพ้นจากภูมิภาคนี้ออกไปได้แล้วเพราะปัจจุบันเนี้ยกองกำลังสหรัฐก็ยังมีติ่งอยู่ที่ซีเรียประมาณสักเก้าร้อยนายที่อิรัก สองพันห้าร้อย นายตรงเนี้ยมันก็เลยยังเป็นจุดที่ว่ากองกำลังเหล่านี้ไม่พอใจเพราะต้องการให้ ทหารสหรัฐเนี่ยทหารอเมริกันเนี่ยถอนออกไปให้หมดมันก็เลยมาผสมผสานกันกับเรื่องความไม่พึงพอใจอยู่แล้วที่อิสราเอลเนี่ยจัดการกับพวกฮามาสนะพวกพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ตรงเนี้ยก็มาบวกกับและต้องการให้ออกจากในพื้นที่ตรงนี้อีกเพราะก็มองชัดเจนว่าเบื้องหลังของอิสราเอลก็กลายเป็นอเมริกันอีกเหมือนกันมันก็เลยสัมพันธ์กันแต่ณจุดนี้ยืนยันครับว่ายังคงไม่ไปถึงจุดที่รัฐเผชิญรัฐเพราะเป็นคำตอบที่ชัดเจนและตั้งแต่วันนี้เมื่อวานก็เห็นบทสัมภาษณ์ไม่ว่าจะของฝ่ายอิหร่านก็ตามไม่ว่าฝ่ายอเมริกันก็ตามแต่พูดชัดเจนว่าไม่รู้ถ้าเกิดแหลมมาก็เจอกันแน่โดยตรงแต่สุดท้ายในข้อเท็จจริงก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ผมเป็นกองกำลัง อ่าอเมริกันก็บอกอ่ะก็ยังจัดการกับกองกำลังอยู่ฉะนั้นตรงเนี้ยณที่เราคุยกันอยู่เนี่ยยังยืนยันว่ายังไม่ไปถึงจุดที่รัฐเผชิญรัฐครับผมครับ
ส่วนแรงกดดันทางการเมืองนะคะจากในฝั่งอเมริกาเองนะคะอย่างอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติจอห์นโบลตันนะคะก็ออกมาเรียกร้องบอกให้ไบเดนต้องโจมตีอิหร่านโดยตรงนะคะแล้วก็บอกว่าการที่อิหร่านเนี่ยออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่ไปสั่งการนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับกองกำลังติดอาวุธนะคะกลุ่มเหล่านั้นปฏิบัติการเป็นอิสระนะคะจอห์นโบลตันบอกว่า
ครับ
nonsense นะคะมันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะทำให้สิ่งนี้เนี่ยอเมริกา สูญเสียนะคะแล้วก็ ทางไบเดนเนี่ยควรที่จะจัดการให้หนักข้อมากกว่านี้นะคะแรงกดดันนี้นะคะสัญญาณแบบนี้ที่อาจจะดังมากขึ้นเรื่อยๆในอเมริกานะคะท่านภราดรมองยังไงคะมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มน้ำหนักให้ไบเดนต้องตัดสินใจหรือเปล่า
คือมันจะเป็นลักษณะว่าเป็นเสียงทำให้เกิดการรุกรบอ่ะ แต่ในสภาพความเป็นจริงแล้วโดยสภาพลักษณะผู้นำแบบไบเดนเนี่ยฮะ แล้วก็เดโมแครตเนี่ยบรรยากาศมันจะไม่สุดโต่ง ฉะนั้นก็ยังยืนยันอยู่ว่า อ่ายังเป็นบรรยากาศแบบเนี้ยขู่กันไปขู่กันมาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย การเผชิญหน้าที่เป็นอิหร่านอยู่ข้างหลังเนี่ย ถ้าเราถอยภาพไปทำความเข้าใจประเทศอิหร่านสักนิดในเรื่องของรูปแบบการปกครองบริหารประเทศนะครับ มันก็เลยทำให้แบบคล้ายๆว่า ไอ้กองกำลังที่มาเกิดขึ้นสนับสนุนพวกกองกำลังถืออาวุธทั้งหลายเนี่ย มันก็ไม่ใช่ กองทัพอิหร่าน เพราะอิหร่านเนี่ยมีกองทัพที่คู่ขนานกัน คือหนึ่งคือกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ซึ่งขึ้นตรงกับผู้นำนะครับขึ้นตรงกับผู้นำท่านอายาตอลลาห์คาเมเนอีเนี่ยนะครับคือผู้นำสูงสุดแต่ขณะเดียวกันกองทัพของอิหร่าน ซึ่งจะมีทั้งบกเรืออากาศเลย ก็มีกองทัพอยู่ด้วยนะแต่ก็ขึ้นตรงกับรัฐบาลเนี่ย <laughs> ที่ที่มาจากเลือกตั้ง มันก็เลยกลายว่ามันมีกองกำลังคู่ขนานกันอยู่ แล้วกองกำลังที่ไปสนับสนุน ฝ่ายที่เป็นกองกำลังถืออาวุธ ชนกลุ่ม ต่างๆที่ในซีเรียก็ตามอาจจะในอิรักแล้วในเยเมนเนี่ยมันกลายเป็นข้างหลังเนี่ย คือกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน นะครับไม่ใช่กองกำลังของกองทัพ อิหร่าน มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ว่าถ้าจะไปชนกันเอ๊ะ มันก็ไม่ใช่เนี่ยมันมันมันซึ่งรูปแบบการปกครองของอิหร่านเนี่ยเนื่องจากตัวผู้นำสูงสุดกับศาสนาก็กลุ่มสภาพอยู่แล้วก็เบ็ดเสร็จในขณะเดียวกันก็มีรัฐบาลฉะนั้นตัวแบบแบบนี้มันก็ทำให้อิหรักเรือ เหมือนกันที่จะเป็นเผชิญหน้ากันก็เหมือนเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์ตัวนี้โจมตีโจมตีไปโจมตีมามีไปลงที่เป้าหมายตรงปากีสถานอย่างเงี้ย อ่ะที่ว่าไปกองกำลังปากีสถานมีปัญหาอิหร่านก็ ยิงขีปนาวุธลงไป แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ย ไอ้กองเรือของ อิหร่านเนี่ยกับปากีสถานก็ซ้อมรบกันเพราะเป็นของรัฐบาลซ้อมรบกันแต่ไอ้กองกำลังที่ไปปฏิบัตินั้นเนี่ยมันเป็นของกองกำลัง พิทักษ์การปฏิวัติอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็มาจบลงด้วยการว่าเอ้ที่ไปลงก็ก็ก็รัฐบาลก็บอกก็จบกันไปอันนี้ครับถือว่าเป็นความยากนะในการบริหารสถานการณ์ที่สหรัฐเองเนี่ยจะต้องเผชิญกับอิหร่านฉะนั้นไม่ง่ายกองกำลังที่เจออยู่ภาพมันเป็นชัดเจนเลยคือไม่ใช่ไม่ใช่กองกำลังของ รัฐบาลอิหร่านอยู่แล้วแล้วขณะเดียวกันพอมองลึกเข้าไปอ้าวปรากฏว่าเขามีสองขาอีกตรงเนี้ยมันเลยทำให้ภาพที่มันจะ อะไรเขาเรียกว่าเจอกันตรงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายครับผมครับ
ค่ะส่วนทางการโจมตีที่ตอบโต้กันไปมานะคะทางสื่อต่างประเทศก็บอกว่าค่อนข้างเสี่ยงนะคะที่อาจจะทำให้ปฏิบัติการตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยทำให้ความตึงเครียดนะคะมันยิ่งกระจายนะคะมันยิ่งล่อแหลมมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอเมริกาไม่โจมตีอิหร่านโดยตรงก็จริงแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
พอจุดสงครามมันขยายวงไปเรื่อยๆนะคะมันก็อาจจะมีจุดที่เกิดผิดพลาดเกิดไม่ได้ตั้งใจนะคะท่านประเมินสถานการณ์ยังไงคะตอนนี้
ครับ อันนี้มันมีโอกาสสูงเลย เพราะว่าไอ้บรรยากาศของปีกอเมริกันเนี่ย จาก พื้นที่หลักจริงๆเนี่ยที่มันทำให้เกิดการไป สมรภูมิเราเนี่ยขยายวงเนี่ยต้องยอมรับเลย มันเกิดจากการปฏิบัติการของกลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งพอเป็นฮูตีเนี่ยก็บอกละก็ไม่ใช่รัฐบาลเยเมนแต่เป็นกองกำลัง ที่ อะไรว่ายึดพื้นที่ในเยเมนได้เป็นส่วนใหญ่แล้วรัฐบาลเยเมนก็เหมือนก็ปล่อย เหมือนหลับ หลิวตากันก็ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็เห็นชัดกลับมาว่าที่เยเมนเนี่ย อาวุธยุทโธปกรณ์ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเป็นการสนับสนุนจากอิหร่านถึงแม้ ไม่ได้รับมาทั้งก็เรียกไม่รับมาทั้งชุดแต่รับมาแล้วมาประกอบ แล้วก็เป็นอาวุธที่โจมตีอันนี้พอโจมตีปัญหามันเกิดขึ้นว่าก็ไปโจมตีที่ ทะเลแดง นะครับตรงช่องแคบ ซึ่งไม่รู้ล่ะ กองเรือที่ไหนพาณิชย์ที่จะผ่านไปแล้วจะไปอิสราเอลก็ต้องจัดการเพราะก็มาจากพื้นฐานที่ทำให้เกิดความไม่พึงพอใจนั่นคือว่า อิสราเอลไปจัดการกับฮามาสโหดเหี้ยมเกินไปรับไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องช่วยฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เกิด เขาเรียกเป็นจุดหัวเชื้อใหญ่เลยพอจุดเป็นหัวเชื้อใหญ่ไม่พอ ก็พอไปทำ ปฏิบัติการกับกองกำลังเรือพาณิชย์รวมทั้งเรือ พิฆาตของสหรัฐอังกฤษที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยตอนนี้ล่ะแทนที่มันจะไปเจอเฉพาะ สหรัฐเจอเฉพาะอังกฤษพอเป็นกองเรือปุ๊บก็ไปประกอบกันเป็น กองกำลังกองเรือเลยที่มันมีที่มาที่ไปตั้งแต่ตอนปลายเดือนมกราที่มันเกิดได้เขาเรียกว่า เดิมทีเนี่ยมันจะเป็น Operation อ่า Prosperity ไอ้ Guardian ไอ้เขาเรียก แผนปฏิบัติการการพิทักษ์ความเจริญรุ่งเรืองอ่ะที่ทำให้กองเรือทั้งหลายเนี่ยร่วมยี่สิบประเทศมารวมกันเพราะถือว่าเอ้ยไม่ได้ละ ไอ้ตรง ตรงไอ้ ไอ้ตรงทะเลแดงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของโลกถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะไปกระทบต่อผลของเศรษฐกิจมันก็เกิดการประกอบกำลังอ้าวแล้วพอมาล่าสุด ที่ไปมีการสถานการณ์เกิดขึ้นที่ซีเรียแล้วก็จับหัวชนท้ายทั้งที่ซีเรียทั้งที่อิรักทั้งที่เยเมนตอนนี้ไปใหญ่เลยอ้าวก็เลยไปเกิด ไอ้ Operation Poseidon เนี่ย Archer ขึ้นมาอีก ซึ่งตัวนี้ตามมาโดยบอกว่า เป็นยุทธการที่เหมือนสหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณเป็นเชิงแนวร่วมด้วยกันทั้งหมดเลยที่ประเทศที่มากระทบกระเทือนเดือดร้อนจากไอ้สงครามอาณาเขตเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าบ่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะต่อสู้แบบระยะยาว ตรงเนี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพะวงว่า เออมันไม่ใช่เฉพาะที่เราไปมองว่าอเมริกากองกำลังและมีอิหร่านแต่สุดท้ายเนี่ยประเทศเราต่างๆเนี่ยที่มาร่วมกันอยู่ด้วยเนี่ยมันจะขยายผลทำให้ไอ้ตรงเนี้ย ที่จะต้องติดตามมาอย่างใกล้ชิดต่อไปครับผมครับ
หลายจุดมากๆนะคะ ตั้งแต่ พื้นที่ของฉนวนกาซานะคะ ลุกลามไปที่เลบานอนนะคะ
ครับ
ไปเยเมน
ครับ
ไปทะเลแดงนะคะ
ครับ
ไปปากีสถาน
ครับ
ซีเรียอิรักนะคะ
ครับ
คืออย่างที่เราคุยกันว่าพื้นที่ตอนนี้มันหลายจุดนะคะ
ครับ
มันฟังชื่อแล้วเป็น
ครับ
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศ
ครับ
มันถือว่าเป็นสงครามภูมิภาคแล้วหรือยังคะตอนนี้
ณ ตรงเนี้ยพอเราจะพูดว่ามันเป็นสงครามภูมิภาค เนื่องจากว่ามันยังไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐกำลังรัฐต่อรัฐ มันก็ยังเป็นกำลังของรัฐ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีของอิสราเอล ของอเมริกันก็ไม่ใช่เพราะมาสนับสนุนอยู่ แต่เผชิญหน้ากับที่ฝ่ายเป็นกองกำลังปฏิวัติที่สนับสนุนทางอิหร่าน ฉะนั้นตรงเนี้ยมันยังไม่ถึงตรงนั้น แต่สิ่งที่ตอนเนี้ยมันเริ่มว้าวุ่นใจว่าประเทศที่ประกาศตัวมาชัดในเรื่องบริบท เพราะไอ้ตรงทะเลแดงเนี่ยแหละเป็นปัญหา มันก็เลยเกิดประเทศแนวร่วมที่มาสนับสนุนเรือที่กองทัพสหรัฐก็ตามอของอังกฤษอยู่ก็ตามเนี่ย มันก็เกิดประเทศอื่นขึ้นมาอีก คือออสเตรเลีย บาห์เรน แคนาดา เนเธอร์แลนด์ เนี่ย แต่ว่าเหล่านี้ เอ๊ะ มองไปแล้ว เอ๊ะ สนับสนุนยังไง ก็สนับสนุนแค่ไม่ได้ยกกองกำลัง ไอ้กองกำลังมา แต่มันเป็นการสนับสนุนในด้านในเรื่องเชิงข่าวกรอง อ่า ในเรื่องของโลจิสติก แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเป็นกองกำลัง ฉะนั้นตรงเนี้ย ไอ้การที่เราจะมองว่าเป็นเขาเรียกว่าสมรภูมิการยุทธเชิงภูมิภาคนี้ ก็ ก็ ก็อยู่ในอะไรเรียกว่าหัวเชื้อที่พร้อมจะยกระดับ แต่การจะยกระดับที่เกิดชัดเนี่ย ถ้าเกิดอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยเผชิญหน้ากันตรงเมื่อไหร่ อันนั้นละชัดเจนแล้วเป็นสิ่งบอกเหตุว่ามันจะเป็นสัญญาณของสงครามที่ภูมิภาคนี้เลยครับผมครับ
ค่ะ ถ้าวิเคราะห์กันในเชิงยุทธศาสตร์ความมั่นคงนะคะ ท่านภราดรมองว่าอะไรที่มันจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นจุดเส้นแดงที่คือถ้าล้ำไปแล้วเนี่ย ไม่อิหร่านก็สหรัฐนะคะ จะตัดสินใจที่อาจจะเปิดเผชิญหน้ากันโดยตรง
ที่จะเปิดเผชิญหน้าโดยตรงนะฮะ ก็ยังยืนยันว่ามันอยู่ที่ความเข้มข้น ไอ้ตรงพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นพื้นที่ที่อิสราเอลปาเลสไตน์นั่นแหละ ไอ้ฉนวนกาซานั่นแหละนะครับ ว่าถ้ามันลงตัวได้ สงครามที่มันจะขยายอาณาเขตมันจะเบาลง หมายความว่ายังไง คือถ้าตอนนี้เขาต้องการให้จบว่าเป็น two state solution เหมือนที่สหประชาชาติพยายามจะบอกว่าในพื้นที่ตรงนั้นน่ะอิสราเอลช่วยหยุดเถอะช่วยหยุด แล้วก็ทำให้เกิดเป็นสองรัฐ แล้วก็ให้ปาเลสไตน์เนี่ยเขามีเลือกตั้งและปกครองไปนะครับ ถ้าจบด้วยบรรยากาศแบบนี้ ไอ้การจะเผชิญหน้าระหว่างประเทศมหาอำนาจที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะจางลงและไอ้พวกแนวร่วมที่รบทั้งหลายเต็มไปหมดไอ้กองกำลังเนี่ยมันจะจางไปจริงไหมเพราะว่าสาเหตุมันมาจากพื้นที่นั้นทำให้เกิดความไม่พึงพอใจแล้วก็โยงในอดีตที่กองกำลังสหรัฐยังตั้งอยู่ในไอ้สองพื้นที่เนี่ยที่ที่ซีเรียกับที่อิรักเนี่ยนะฮะเป็นเป็นส่วนน้อยเนี่ยแต่ว่ามันยังเป็นเขาเรียกเหตุปัจจัยอยู่ที่จะเกื้อกูลให้เกิดสงครามใหญ่แต่ถ้าตรงอิสราเอลตรงนั้นอ่ะมันยุติได้ตามที่สหประชาชาติพึงประสงค์ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการอยู่ แต่ว่าแหมตอนนี้ถ้าฟังตอนนี้อิสราเอลก็สื่อสารชัดเจนนะ ว่ายังไม่ยอมรับ solution นี้ ยังจะต้องจัดการกวาดเบ็ดเสร็จเพราะเขาก็มองว่าอิสราเอลนั่นแหละต้องการรุกเอาพื้นที่ปาเลสไตน์ไปแบบเบ็ดเสร็จ แต่ถ้าเกิดบรรยากาศมันออกมาจบแบบเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยอันตรายเลยเพราะมันจะเป็นการเผชิญหน้าของ แน่นอนเลยระหว่างรัฐต่อรัฐละ เพราะว่าฝ่ายที่ลุมล้อมบริเวณตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าเลบานอนซีเรียอิรักจอร์แดนซาอุมันจะมีปัญหาไปหมดจะลามมาเยเมนโอเคไปอิหร่านครับมันจะ หมดเลยเพราะว่าไม่พอใจอิสราเอลแน่และอเมริกันเมื่อต้องอยู่ข้างหลังณตรงนั้นล่ะมันจะเข้าสู่บรรยากาศความตึงเครียดที่ที่สหประชาชาติเนี่ยคณะมนตรีความมั่นคงต้องหา solution ว่าจะจบยังไงแต่บรรยากาศตอนนี้มันเริ่มเคร่งเครียดแล้วที่จะทำให้เป็นปัจจัยที่ยักษ์ใหญ่จะมาเผชิญหน้ากันนะครับเพราะว่าอิสราเอลก็ยังยืนหลักไม่ไม่ยอมที่จะให้เกิดไอ้ two state มาการบริหารแบ่งให้ปาเลสไตน์ไปเลือกตั้งอันเนี้ยเราต้องมาดูตรงเนี้ย เป็นหัวใจอยู่ถ้ามันเกิดบรรยากาศตรงเนี้ยมันมันไปจบลงด้วยว่าไม่ยอมจะต้องรบกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้าตรงนั้นละอันตรายละที่จะเป็นสงครามใหญ่มาเผชิญหน้ากันครับผมครับ